สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา how to เกี่ยวกับทรงผมนะคะ เป็นการทำผมง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่มากมาย มีแค่วิกนะคะ ซึ่งจะเป็นวิกลักษณะที่เหมือนที่เก็บผมอย่างเงี้ยค่ะ กึ๊บกึ๊บ วิกวันนี้นะคะ ฝนก็เลือกทรงที่เป็นหางม้า แล้วก็เป็นลอนๆ สีผมก็จะใกล้เคียงกับสีผมของโคนนะคะ จริงๆแล้วทำสีผมไว้ตอนก่อนท้องเนี่ยเป็นสีนี้ แล้ว ทำในเดือนแรกที่ตั้งครรภ์เลย จนตอนนี้ 7 เดือนแล้วมันก็ยาวประมาณนี้ค่ะ หมายถึงอันใหม่นะคะ ก็ยังไม่สามารถทำได้ ก็เลยตอนนี้จะสวย คุณแม่จะสวย คุณแม่ก็ <laughs> จะต้องใส่วิกแทนไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ชอบไดร์ผมเลยค่ะ มันร้อนหน้ามากๆ แล้วก็มันทำให้แบบสิวข้างแก้มอะค่ะ ตรงเนี้ยมันขึ้น ก็เลยใช้วิธีใส่วิก ซึ่งวิกที่ฝนเลือกใช้เนี่ย ตัวเนี้ยฝนซื้อจาก Union Mall นะคะ ที่ Platinum ก็มี Union Mall เนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ 500 ถึง 600 บาท แต่ที่ Platinum ขายอยู่ 385 บาท จำราคาได้แม่นเลย เพราะว่า มันเหมือนกันเป๊ะ แล้วพอไปหยิบไปถามราคาแล้ว มันแบบเราซื้อมาแพงกว่า แต่ก็เลยไปซื้อวิกผมยาว ซึ่งเป็นผมตรงอะค่ะ จาก Platinum มาอีกทรงหนึ่ง วันนี้ขอเลือกทรงนี้แล้วกันเนอะ ในการสาธิต ก็จะมีวิกนะคะ 1 แล้วก็มียางมัดผม แล้วก็มีที่เก็บผม ซึ่งนี่ก็ซื้อจาก Platinum เหมือนกัน ก็คือเอาไว้รวบหางม้าเสร็จแล้วเราก็ยัดลงไปอะค่ะ แล้วก็มีหวี หวีอันนี้ก็คือหวีทรงผมเราปกติ แล้วก็อันนี้เอาไว้หวีวิกค่ะ เป็นแปรงที่ไม่มีหัวอะค่ะ มันก็จะทำให้หวีวิกได้ทรงมากเลย เอานะคะ เราจะมาเริ่มกัน เริ่มต้นจากการรวบผมก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำค่อนข้างเร็วนิดนึง ก็ตัดภาพไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เมื่อรวบหางม้าเสร็จนะคะ เราก็ เนี่ยค่ะ ใช้ที่เก็บผมแบบนี้นะคะ ปักลงไปตรงนี้ แล้วก็ ดึงนะคะ ดึงผมลง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ดึงผมลงนะคะ มันก็จะทำให้หางม้าของเราเนี่ย ลง อยู่ตามตำแหน่งที่ต้องการเพื่อเป็นการเก็บผมให้เรียบร้อยกว่าการที่ขมวดด้วยยางเฉยๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะใช้ที่ดึงผมนะคะ ดึงเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าข้างๆอะค่ะ ก็จะค่อนข้างเรียบเลย ฝั่งนี้ก็เรียบนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขยับให้ดู นี่ เห็นไหมเอ่ย ไกลๆก็คือเรายัดลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะเอาที่กักผมอะค่ะ ไอตัววิกนะคะ มาหนีบอีกที ค่ะ เมื่อเก็บผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะใช้วิกอะค่ะ หนีบเก็บ คือค่อยๆนะคะ ดึงจากตรงนี้ไปก่อนก็คือดึงดึงแล้วก็หนีบ มันก็จะได้ข้างๆที่ค่อนข้างเรียบนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ทรงผมแบบประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ซึ่งดูเนียนไปกับ ผมเดิมแล้วก็ดูเนียนไปกับที่รัดไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะมา คาดผมกันเพื่อเก็บรายละเอียดใต้ผม ไม่งั้นมันก็จะเห็นตรงรอยที่เราเอาไปยัดไว้อะค่ะ เราก็มาเก็บรายละเอียดกัน โดยที่วันนี้เลือกทิ้งปลอยหน้าเอาไว้ เพราะว่าอาจจะเอามาปิดเหม่งนิดนึง เราก็ดึงเฉียงๆมาค่ะ หรือจะใช้หวีหวีก่อน อย่างนี้ แล้วก็ ใช้ที่คาดอะค่ะ คาดผม ปึ๊บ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  นิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ มัดไปเลย ชึบ ชึบ ชึบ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  ปิดตรงรอยหัวเหม่งไว้ ข้างหน้าก็ นิดนึง ดึงออกมาหน่อย แล้วก็ เอามายัดข้างหลัง ทรงนี้บางคนอาจจะรวบไปเลยก็ได้ แต่ว่าฝนจะขอ นี่ทำหน้าให้มันแบบว่าออกมี ยาวๆนิดนึง จะได้ทำให้หน้าดูเล็กลงมาหน่อย แค่นี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ได้ทรงผมง่ายๆ เก๋ๆ เร็วด้วย นี่เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ก็ได้ผม ที่ค่อนข้างรวดเร็วเลย ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ ไม่ค่อยสระผมบ่อยนะคะ ทรงนี้จะเป็นทรงเก็บกลิ่นมากๆเลย คือเรามัดไปนี่คือกลิ่นมันจะอยู่ในวิกมากๆ แต่ว่ามันก็จะไม่โชยออกมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วจะถ่ายรูปที่เป็นด้านข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังให้ชมกันนะคะ จบการรีวิวและการทำ how to ทรงผมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ
Ba-dum.